สวัสดีครับพบกับ รายการ <laughs> จัดอันดับหุ่นกันดั้มที่ตัวผมชอบก่อนแล้วกันนะ เป็นกันดั้มที่ชอบมาก 5 ตัวด้วยกันนะครับผมจะเป็นอะไรกันบ้าง ไปดูเลย ไป มาครับผมเริ่มจากอันดับที่ 5 ก่อนเลยดีกว่านะครับผมเป็นหุ่นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบนะครับ ชอบที่สุดคือนักบินของเขา <laughs> หุ่นตัวนี้มีชื่อว่ากันดั้ม Mass Product นะครับ Ground Type ฟังไม่ผิดครับ คือ Ground Type นี่แหละ ในภาค 08 ทีม เรามาดูประวัติคร่าวๆกันก่อนนะครับของเขานะ เป็นหุ่นนะครับ Mobile Suit กันดั้มภาคพื้นดิน และอย่างที่บอกครับเป็น Mass Product ก็ต้องเป็นผลิตเป็นรุ่นที่ผลิตจำนวนมาก ความสูงของเขานะครับอยู่ที่ 18 เมตร น้ำหนักนะครับอยู่ที่ 52.8 ตัน เป็นแบบพื้นฐานนะ แบบเต็มพิกัดของเขาอยู่ที่ 73 ตันเลย เกราะนะครับผมนะเป็นโลหะนะครับผสมลูน่าไทเทเนียมกำลังของเครื่องนะครับอยู่ที่ 1,350 กิโลวัตต์ อุปกรณ์นะครับที่เขาใช้นะครับมี beam saber มี beam rifle นะครับมี multi launcher มีปืนกลนะครับ100 มม ปืนใหญ่นะครับ180 มม bazooka launcher อย่างเงี้ย missile launcher 6 ลำกล้อง ปืนยิงตะข่ายนะครับ แล้วก็โล่ นักบินนะครับผมอย่างที่บอกครับผมชอบมากชิโร่ยามาดะนี่ ต่อมานะครับตัวที่ 4 นะครับผมนะ เป็น Mobile Suit กันดั้มนะครับผมอยู่ในภาค Seed นะฮะผมชอบตัวนี้มากนะครับ ก็คือกันดั้มเดซินี่กันดั้มเดซินี่นะครับนะประเภทของเขานะครับเป็นหุ่น Mobile Suit นะครับรุ่นต้นแบบนะครับสำหรับจู่โจมนะฮะความสูงนะครับอยู่ที่ 18.08 เมตร น้ำหนักนะครับอยู่ที่ 79.44 ตัน เกราะนะครับเป็น Variable Phase Shift Armor นะครับผมนะ อุปกรณ์นะครับเป็นปืน Vulcan นะครับ 17.5 มม แล้วก็ยังมีปืน beam rifle กำลังสูงนะครับนะ ดาบต่อต้านยานรบนะครับ หรือว่า Iron Dice แล้วก็ beam cannon อีกครับแล้วก็ยังมีเครื่องกำเนิด beam shield คือที่ติดอยู่ตรงแขน ยังมีบูมเบอแรงนะครับที่ติดอยู่ตรงไหล่นะครับนะ เป็นเขาเรียกว่า Flat Edge คุณสมบัติพิเศษนะครับผมนะ ใช้เตาปฏิกรณ์ Hyper Deuterium พิเศษนะครับผมนะ ขับเคลื่อนด้วยปีกแห่งแสงด้วย เย็ดโด ไอที่เป็นที่กลางปีกออกมาเนี่ย ถ้าปีกแห่งแสงมันกลางเนี่ย มันจะทำให้ขับเคลื่อนไวขึ้นเย็ดโดเท่ นักบินนะครับผมนะ ชื่อว่าชินอสึกะ พี่ชินเรา ต่อมานะครับผมอันดับที่ 3 ขอย้อนกลับมาจากอันดับที่ 5 หน่อย ซึ่งมีอีกหุ่นหนึ่งที่ในเรื่องที่ผมชอบมากนะครับ ชอบมากกว่าตัวกาวไทยอ่ะ คือ Mobile Suit กันดั้ม ECX ก็เป็นหุ่นภาคพื้นดินเหมือนกับอันดับที่ 5 เลย ความสูงนะครับอยู่ที่ 18 เมตร น้ำหนักนะครับอยู่ที่ 51.8 ตัน ต่อมานะครับ เกราะนะครับเป็นโลหะผสมลูน่าไทเทเนียมกำลังเครื่องนะครับอยู่ที่ 1,380 วัตต์ เรื่องนี้เนี่ยมันใช้กำลังส่งประมาณนี้ทุกคันเลยทุกอันเลยหรือเปล่า อุปกรณ์นะครับผมนะมี ปืนกลนะครับ 35 มม beam saber beam rifle ปืนวอลแคน 12.7 มม แล้วก็ปืนกล 100 มม ปืนใหญ่นะครับ 180 มม นะครับ แล้วก็โล่นะครับ นักบินไม่ต้องบอกครับ ชิโร่ยามาดะ ต่อมานะครับผมนะเป็นอันดับที่ 2 กันแล้ว ขอมอบให้กับเจ้าตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ MSZ 006 หรือเรียกกันว่า Mobile Suit Zeta Gundam และยังเป็น Mobile Suit Gundam ที่เป็นต้นแบบของพวกแบบยานแปลงร่างอีกนะ ความสูงนะครับอยู่ที่ 18.7 เมตรนะครับ ต่อมานะครับเต็มพิกัดของเขานะครับอยู่ที่ 62.3 ตัน เกราะนะครับเป็นโลหะผสมกันดาเลียม แข็งเหลือเกิน กำลังเครื่องนะครับอยู่ที่ 2,020 กิโลวัตต์ อุปกรณ์นะครับมีปืนวอลแคนนะครับ 60 มม นะครับ ก็ beam saber นะครับ ทุกตัวก็ต้องมี beam saber นะครับ beam rifle beam saber แบบยาว มี grenade launcher มี hyper mega launcher แล้วก็โล่ มีประมาณนี้ ส่วนคุณสมบัติของเขานะครับนะเป็น biosensor นะครับผมนะ และก็ยัง transform นะครับ แปลงเป็นหุ่น เปลี่ยนเป็นร่างของยานบินได้ นักบินนะครับผมมีคามิลบิดัน จูโด หรือจูด้า อาชิตะ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 จนได้โถรอมานาน อันดับที่ 1 เนี่ยเป็นกันดั้มที่ผมชอบที่สุด และทุกวันนี้ก็ยังชอบ และเป็นขวัญใจของหลายๆคนนะครับที่มาเก็บกันดั้มที่จริงผมเก็บกันดั้มเนี่ยเพราะว่าผมชอบไอตัวเดซินี่แหละ แต่ว่าพอมาเจอตัวนี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยบ้าคลั่งเข้าไปอีกนะฮะผมก็เลยให้มันเป็นอันดับที่ 1 ตัวนี้นะครับผมนะกันดั้มตัวนี้มีชื่อว่า RX-0 หรือ RX 0 Unicorn กันดั้มความสูงนะครับอยู่ 19.7 เมตรนะครับในร่างของยูนิคอร์นนะ พอเปลี่ยนเป็น Destroy Mode เนี่ยอยู่ที่ 21.7 เมตรแหมเกราะนะครับเป็นโลหะผสมกันดาเรียมกำลังเครื่องนะครับของกันดั้มยูนิคอร์นนะครับอยู่ที่ 3,480 กิโลวัตต์ อุปกรณ์ของเขานะครับมี beam magnum ปืนวอลแคน beam saber hyper bazooka beam Gatling มีโล่ คุณสมบัติของเขานะครับผมนะเป็นกันดั้มที่ใช้ Psycho Frame พิเศษหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับมีระบบ NTD นะซึ่งระบบ NTD เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อนะครับ New Type เนี่ยรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วมันเลยมา ตัวนี้นะครับใช้ระบบ N3D เป็นระบบที่สามารถทำให้กลายร่างเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับจาก Unicorn Mode กลายเป็น Destroy Mode นักบินของหุ่นตัวนี้นะครับชื่อว่า Barnard Link โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็น 5 อันดับนะครับของกันดั้มที่ผมชอบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่ชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง PLAYKIE STUDIO ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ติดตามที่ Facebook Fanpage นะครับทอยทอยแถมแถมยะฮูนะสำหรับรายการทอยทอย Top Five ในวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
ドキドキ気持ち溢れてく単純な。